สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมได้ เอาว่าจะเอาเจ้าไมตี้ไปต่อเป็นรถโม้ปูนนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เราเอาเจ้าแมวสาวลงจากเทรลเลอร์แล้วนะครับ นี้เราจะเอาไมตี้ขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับ ขึ้นได้ไหม รู้สึกว่าจะชันพอสมควรนะ นี่เราจะเอาไปต่อโม่ทำเป็นรถโม้ปูนนะครับ จะเอาไปอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ลูกน้องเอาขึ้นไปนะครับ ไปแล้วครับ โอ้โห โหดครับ โหด โหดมาก เดี๋ยวเราก็เอาบันไดขึ้นนะครับ เป็นบันไดนะครับ ใช้รีโมทนะครับ น็อตเอาสเตย์รัดเลย สเตย์มีอยู่ข้างหน้า เรียบร้อยนะครับ เจ้าไมตี้เอ็กซ์ของผมแปลงร่าง ถอดกระบะออกแล้ว เอาขึ้นเจ้าซีรีส์700วันนี้เจ้าหยกขาวจะพาไมตี้ไปอำเภอยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยวถ้าไปถึงที่โน่น น่าจะเดินทางประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ผมจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ